กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะฮะวันนี้มาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกลับมาเตะกันแล้วนะฮะโอ้โหงานช้างงานใหญ่รออยู่นะครับกับโปรแกรมหาลิโหดของลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ โดยโปรแกรมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับท่านผู้ชมจะลงเล่นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับเจอศึกหนักเลยนะฮะเปิดแอนฟิลด์นะครับต้อนรับการเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับกับกุนซือคนใหม่อย่างเอนโซมาเรสกานะครับโดยลงเล่นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมตามเวลาประเทศไทยนะครับก็คือ สี่ทุ่มครึ่งนะฮะถ่ายทอดสดทาง ทูฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เอช ดี หนึ่ง กับ เอช ดี สอง นะครับที่แอนฟิลด์นะ ส่วนผู้ตัดสินในเกมนี้ก็คือจอห์นบรูคนะครับและผู้ตัดสินห้อง วี อาร์ ก็คือไมเคิลโอลิเวอร์นะครับ ก่อนเกมนี้นะครับหลังจากพักเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับท่านผู้ชมด้วยการเก็บชัยชนะ เก้า เกมจาก สิบ เกมนะครับ รวมทุกรายการเลยนะฮะนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับก็มีอยู่ สิบแปด แต้มนะครับจากการลงเล่น เจ็ด นัดในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ล่าสุดนั้นก็บุกไปเฉือนเอาชนะคริสตัลพาเลซมา สองหนึ่ง นะครับนำเป็นจ่าฝูงนะฮะเดี่ยวๆส่วนเชลซีก็ฟอร์มจัดจ้านร้อนแรงไม่แพ้กันนะครับในช่วงหลังสุดเนี่ยก็ เล่นไป หก เกมชนะถึง ห้า เกมนะฮะแต่ว่านัดล่าสุดนั้นสะดุดไปนิดนึงนะฮะเปิดบ้านเสมอกับฟอเรสต์ไป หนึ่งหนึ่ง นะฮะตอนนี้อยู่อันดับที่ สี่ ของตารางคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับอยู่ สี่ แต้มโดย เชลซีมีอยู่ สิบสี่ คะแนนนะฮะ ซึ่งวันนี้เรามาชมบทวิเคราะห์แล้วก็ สภาพความพร้อมรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับแล้วก็ line up ต่างๆนะครับเราเริ่มต้นกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับที่ได้กล่าวไปนะฮะลิเวอร์พูลของพวกเราก็อยู่ เป็นจ่าฝูงนะครับอันดับที่หนึ่งนะฮะแข่งไปเจ็ดเกมนะครับ เก็บไปสิบแปดแต้มนะครับแพ้นัดเดียวชนะถึงหกเกมนะครับ ประตูบวกเนี่ยอยู่สิบเอ็ดลูกนะครับอันดับที่สองเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับก็ แข่งไปเจ็ดเกมนะครับมีอยู่สิบเจ็ดแต้มนะครับตามเราแต้มเดียวนะครับส่วนอาร์เซนอลก็เท่ากันเลยนะฮะอันดับที่สามแข่งไปเจ็ดเกมมีสิบเจ็ดแต้มนะครับประตูได้เสียเนี่ยเท่ากันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับอยู่อันดับที่สามนะครับส่วนเชลซีนะครับก็อยู่อันดับที่สี่นะครับแข่งไปเจ็ดเกมนะครับชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งมีสิบสี่แต้มนะครับตามหลังเราอยู่สี่คะแนนนะฮะฉะนั้นตรงนี้นะฮะเป็นสัปดาห์ที่แปดหรือว่าเป็นเกมที่แปดเราต้องคว้าสามแต้มไม่ได้นะครับแข่งในบ้านแล้วก็รักษาโมเมนตัมในการเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับในช่วง ด้านบนของตารางคะแนนนะครับส่วน ในโซนท้ายตารางเรามาดูกันหน่อยนะครับตอนนี้พาเลซนะครับอันดับที่สิบแปดมีเพียงแค่สามแต้มนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับอันดับที่สิบเก้ามีแต้มเดียวนะครับแล้วก็ ทางฝั่งวูฟแฮมป์ตันนะครับ แข่งไปเจ็ดเกมมีแต้มเดียวเหมือนกันนะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ในส่วนของ ต่อไปเรามาดูเรื่องของสถิติ head to head กันหน่อยที่พบกันต้องย้อนกลับไปนะครับประมาณหกเกม ที่ผ่านมาค่อนข้างสูสีนะกินกันกันมาไม่ค่อยลงนะฮะลิเวอร์พูลกับเชลซีนะครับแต่เป็นยุคของ เยอร์เก้นคล็อปนะครับ คุมทัพลิเวอร์พูลอยู่นะครับตอนนั้นมาเรสกาก็ยังไม่มานะครับโดยสถิตินะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ขออภัย สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นฟุตบอลถ้วย ลีกคัพหรือว่า อี เอฟ เอล คัพหรือว่าคาราบาวคัพนี่แหละลิเวอร์พูลของพวกเราเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็คว้าแชมป์ไปครอบครองนะครับในยุคของเจคล็อปก่อนที่จะมาเป็นยุคอาร์เนอร์สล็อตนะครับส่วนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เอาชนะไป สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ไปเยือนเราก็ ดึงเสมอมาได้นะครับเสมอกับเชลซีนะครับ หนึ่งหนึ่ง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ส่วนปีรองลงไปก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับเสมอกัน ทั้งสองนัดเลยเย้าเยือนบ้านใครบ้านมันนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ ทั้งสองนัดนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปอีกนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเชื่อว่าทุกคนคงจำได้นะครับเป็นศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงนะฮะที่ลิเวอร์พูลของเรา พลิกเอาชนะจุดโทษนะครับ ก็เป็นการคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยนะฮะในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนะครับนี่คือสถิตินะครับหกเกมหลังสุดเราก็สูสีกับเชลซีนะกินกันไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับแต่เราจะดูดีกว่านะครับในเรื่องของช่วงท้ายที่เราทำได้ดีกว่าและเก็บชัยชนะมาได้นั่นก็คือ ในฤดูกาลที่แล้วเราถล่มเอาชนะไป สี่หนึ่ง นะฮะ นี่คือว่าด้วยเรื่องของสถิตินะฮะ ต่อมาเรามาชม ความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับต้องบอกว่าเชลซีนี่มีปัญหามากกว่านะครับสำหรับมาเรสกานะครับ เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับท่านผู้ชมมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับหรือว่าไม่สามารถได้ลงเล่นได้มีอยู่ สองคนที่ไม่ได้ลงเล่นแน่ๆก็คือฮาวิเลียตและก็อลิซงเบเกอร์นะครับ โดยฮาวิเอเลียตนั้นนะครับฮาวิเลียตนะครับหายจากอาการบาดเจ็บแล้วนะครับแต่ยังเหลือแค่ความฟิตนะครับ ส่วนอลิซงเบเกอร์น่าจะกลับมาหลังจากพักเบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ค่อนข้าง พักเกือบ สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับส่วนฟาเดริโกเกียซ่านะครับหายจากอาการบาดเจ็บแล้วมีภาพการซ้อมแล้วด้วยนะครับแต่ ต้องมาลุ้นว่าจะมีชื่อนะครับ ผมคิดว่า น่าจะมีชื่ออย่างดีสุดก็คือในซุ้มนั่งสำรองนะครับแต่ถ้าเป็นตัวจริงนั้นค่อนข้างจะยากนะครับในแนวรุกนะฮะ อ่านี่คือสามคนที่ต้องลุ้นนะครับส่วนตำแหน่งอื่นพร้อมรบหมดเลยนะฮะ ส่วนทีมนิวนะครับที่ได้กล่าวไปเคลเลเฮอร์จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับส่วนอลิซงนะครับจะกลับมาอ่า November นะครับหลังพักเบรกทีมชาตินะครับ International Break นะครับก็คืออ่าหลังพักเบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายนนะครับส่วนฮาวิเอเลียตนั้นกับฟาเดริโกเคียซ่านะครับต้องอ่าซื้อใจนะครับหลังจากหายจากจากอาการบาดเจ็บแต่ ดูแล้วนะน่าจะเป็นเคียซ่ามากกว่าที่มีโอกาสที่จะมีชื่อในซุ้มนั่งสำรองนะครับ นี่คือสภาพความพร้อมลิเวอร์พูลนะฮะค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับหลังจากที่ เกมทีมชาตินะครับฟันไดกับซาร่าไม่ได้ลงเล่นนะครับแล้วกลับมาก่อนนะครับมา ออยู่กับสโมสรก่อนฉะนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยดูมีความพร้อมมากกว่านะครับ ส่วนทางฝั่งของเชลซีนะครับผู้มาเยือนนะครับ กุนซือเอนโซมาเรสกามีเรื่องต้องปวดหัวนะครับต้องบอกว่าปวดหัวกันเลยทีเดียวเพราะนักเตะบาดเจ็บค่อนข้างยาวเหยียดเลยนะครับเริ่มต้นที่คนแรกเนี่ยเจ็บยาวนะครับก็คือโอมเรนส์เคลลีแมนนะครับไม่มีแล้วก็มาร์คคูคูเรล่านะครับ คนนี้เนี่ยติดโทษแบนนะครับไม่สามารถลงเล่นได้กับทางด้านของเวสลีย์โฟฟาน่านะครับ ก็ไม่มีสองคนนี้แน่นอนนะครับเป็นตัวหลักด้วยนะครับส่วนข่าวดีของเชลซีก็มีนะครับลีเจมหายจากการบาดเจ็บแล้วนะครับแต่คาดว่าน่าจะไม่พร้อมในเกมเจอกับลิเวอร์พูลนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็คือคานี่ชุกวิลเมกานะครับอ่า ก็ อ่า หายจากการบาดเจ็บนะครับซึ่งก็ ต้องมาซื้อใจเอนโซมาเรสกาว่าจะส่งลงเล่นไหมนะครับ ส่วนทางฝั่งคนที่หายจากการบาดเจ็บหนักกลับมาก็คือลีวายโควิลนะฮะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลนะครับหายเจ็บแล้วเหลือเพียงแค่ความฟิตเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทางด้านของโนนี่มาดูเอเก้นะครับ ก็หายจากการบาดเจ็บแล้วนะครับมีมีสิทธิ์นะครับแต่ต้องรอเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งนะฮะ ส่วนทีมนิวของเชลซีนะครับที่ได้กล่าวไปเอนโซมาเรสกาอาจจะเปลี่ยน สองตำแหน่งนะฮะหลังจากไม่มีโฟฟาน่ากับ คูโคโรยานะครับที่ติดโทษแบนนะครับอาจจะส่งทางด้านของอักเซล ดีซาซี่นะครับแล้วก็เรนาโตเวกาลงเล่นนะครับอ่า ประมาณนี้ครับดีซาซี่ and เรนาโต เวกานะครับลงเล่นส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับก็มีลีไวโควิลนะครับแล้วก็ทางด้านของ โนนี่มาดูเก้นะครับสองนักเตะทีมอังกฤษนะครับต้องลุ้นทดสอบความฟิตนะครับแต่ว่าทางฝั่งของ อ่านักเตะสองคนนี้เนี่ยนะครับ คงอย่างแย่เนี่ยอาจจะมีชื่ออ่าดีที่สุดครับคงอาจจะมีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองนะครับ อ่า ในตำแหน่งซูมอนสำรองนะครับคล้ายๆเอเลียตกับเคียซ่าของเรานะฮะนี่คือความพร้อมของเชลซีนะฮะ มีปัญหามากกว่าลิเวอร์พูลนะครับ ต่อมานะครับเรามาชม line up หรือว่าผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะฮะ ทางฝั่งลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับอาร์เนอ สล็อตจะมาภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับในระบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามแผนการเล่นนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็น สี่ สาม สาม ก็มีโอกาสนะครับพอเล่นไปแล้ว อาจจะอยากปรับแท็กติกนะครับก็เห็นบ่อยนะฮะสำหรับอาร์เนอ สล็อต เรามาดูกันหน่อยนะครับ line up ของลิเวอร์พูล ผู้รักษาประตูแน่นอนเป็นเคลเลเฮอร์นะฮะ หายจากอาการป่วยแล้วก็ไปเล่นกับทีมชาติไอร์แลนด์ได้นะครับส่วนแนวรับ สี่คนนะฮะซ้ายสุดจะเป็นแอนดี้โรเบอร์สันนะครับเซนเตอร์แน่นอนจะเป็นเวอร์จิลฟันไดจับคู่กับ อิบราฮิมาโกนาเต้นะฮะ ส่วนฟูลแบ็กขวาก็จะเป็นทางด้านของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับฟอร์มกำลังขึ้นหิ้งเลยณตอนนี้นะฮะ ส่วนกองกลางตัวรับสองคนเป็นอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับจับคู่กับไรอันสกาเฟนแบกนะครับค่อนข้างแน่นะครับแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็คือการเป็นแบกหลังจากที่มีข่าวออกมานะครับบอกว่าตัวนักเตะเนี่ยกรอบเป็นก็เกียบเลย <laughs> เล่นกับทีมชาติก็ครบเก้าสิบนาทีเล่นกับลิเวอร์พูลก็ครบเก้าสิบนาทีนะฮะ อาจจะมีโอกาสได้พักนะครับแต่ดูแล้วไม่น่าจะพักแหละเพราะว่าเป็นเกมหนักนะครับเป็นเกมที่ต้องการ แต้มด้วยนะฮะฉะนั้นการเฟนแบกน่าจะลุ้นหนุงเล่นอาจจะมีการเปลี่ยนในช่วงท้ายก็มีโอกาสนะครับเอาไปพักหน่อยนะฮะตอนนี้กลำศึกหนักเหลือเกินส่วนแนวรุกนะฮะมีหลุยส์ดิอาร์ตทางด้านซ้ายนะครับกลับมาจากทีมชาติโคลอมเบียนะครับ ส่วน กองกลางตัวรุกนะฮะนั่นก็คือโดมินิกซูบอสไลนะครับจะ มีโอกาสได้ลงเล่นนะครับเป็นตัวเลือกแรกนะฮะส่วนขวาสุดก็จะเป็นโมเมซาร่านะครับหลังจากที่กลับมาจากทีมชาติ นัดสุดท้ายที่อียิปต์ลงเล่นไม่ได้ลงเล่นนะครับมาก่อนนะครับมาเตรียมความพร้อมนะครับส่วน หน้าเป้านะครับตรงกลางเนี่ยต้องมาลุ้นหรือว่ามาซื้อใจนะครับอาร์เนอร์สล็อตว่าจะส่งใครลงเล่นแต่ว่า line up ณตอนนี้เป็นดาวินนูเยสนะครับ อาอาจจะได้โอกาสเป็นตัวจริงนะครับอาจจะให้โอกาสดาวินนูเยสนะครับแต่ถ้าหาก ไม่เป็นนูเยสก็จะเป็นโชต้านะครับค่อนข้างแน่นะฮะ นี่คือ line up ลิเวอร์พูลนะครับภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง คาดการณ์นะฮะ เรามาดูฝั่งเชลซีกันหน่อยนะครับกุนซือเอนโซมาเรสกาก็มาภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกับลิเวอร์พูลนะครับ คือปีนี้นะเชลซีเน้นเกมรุกมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะโคพาเมอร์เนี่ยโคตรโหดเลยนะฮะร้อนแรงจริงๆนะครับเชลซีนะมีใครกันบ้างนะครับอ่ะเชลซีนะครับผู้รักษาประตูนะครับแน่นอนก็จะเป็นทางฝั่งของซานเชสนะครับ โรเบิร์ตซานเชสนะครับ กองหลังสี่คนนะฮะขวาสุดเลยก็จะเป็นของมาโลกุสโตนะฮะเซนเตอร์ก็จะใช้ทางฝั่งของ อักเซลดีเซซี่นะครับ อ่าจับคู่กับทางด้านของลีวายโควิลนะฮะ อ่า ซึ่งลีไวโควิลเนี่ยเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บนะครับและมีชื่อไปติดทีมชาติอังกฤษนะครับ อ่าคาดการณ์ว่าอาจจะได้ลงเล่นในเกมนี้เลยเจอกับลิเวอร์พูลนะครับส่วนฟูลแบ็กซ้ายนะฮะก็จะเป็นทางด้านของเรนาโตเวกานะครับ ขยับมาที่ตรงกลางนะฮะใช้ทางด้านของ ไมเซ่ไกเซโดนะครับยืนจับคู่กับทางด้านของเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ กองกันตัวรับสองคนแนวรุกครับจัดเต็มที่เหลือเกินนะฮะก็จะมี โนนี่มาดูเก้นะครับ อยู่ทางขวาตรงกลางก็จะเป็นโคพาเมอร์นะฮะ ส่วน ซ้ายสุดก็จะเป็นจาดันซันโชที่ยืมมาจากทางฝั่งของแมนยูนะฮะอ่าส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นทางด้านของนิโคลัสแจ็กสันนะฮะภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะของเชลซีนะครับน่ากลัวเหมือนกันนะฮะ อ่าเกมลุกดุดันจริงๆนะครับ นี่คือคาดการณ์ของ อ่าลิเวอร์พูลและเชลซีนะฮะ ต่อมาเรามาดูบทวิเคราะห์ของบูสกอร์กันหน่อยนะครับ บูสกอร์ให้เสมอกันสองประตูต่อสองนะครับอ่า เขาบอกว่าอ่า บูสกอร์บอกว่าลิเวอร์พูลกลับมาเล่นในบ้านในฐานะจ่าฝูงนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะฮะและหวังจบสัปดาห์ ด้วยตำแหน่งจ่าฝูงแม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับเชลซีนะครับ ซึ่งเป็นทีมที่ชนะเกมเยือนในลีกมาทุกนัดในฤดูกาลนี้นะครับฟอร์มดีนะครับ ออกมาเยือนเนี่ยเชลซีเล่นดีนะครับส่วนเชลซีเองก็เพิ่งเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์มา หนึ่งหนึ่ง นะฮะก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับ พวกเขาแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับจากสี่นัดหลังสุดนะครับ ที่มาเยือนแอนฟิลด์นะครับ ก็คือมาเยือนแอนฟิลด์สี่นัดเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวก็คือแพ้ สี่หนึ่ง นะฮะ อ่าในอ่า the last season ก็คือซีซั่นที่แล้วนะครับแพ้ในยุคของเจคอบ สี่หนึ่ง นะครับ เขาบอกว่า ผลเสมอเนี่ยน่าจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุด กับทั้งสองทีมน่าจะแบ่งแต้มกันไปนะครับซึ่ง ดูแล้วนะครับน่าจะสนุกสูสีเขาว่าอย่างนั้นนะครับสูสีเขาเลยให้เสมอกันสองประตูต่อสองนะครับสำหรับบูสกอร์นะครับส่วนราคาตอนนี้ก็สูสีอย่างที่บูสกอร์วิเคราะห์ออกมานะครับ ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ ต่อมาเรามาฟังบทวิเคราะห์ของแอดมินกันหน่อยนะครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆหรือว่าแฟนๆนะฮะก็ เชิญร่วมสนุกด้วยกัน วิเคราะห์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะฮะว่าลิเวอร์พูลใช้แท็กติกใดนะครับเอาชนะเชลซีนะครับหรือว่าเชลซีจะใช้แท็กติกไหนมาเจอกับลิเวอร์พูลนะฮะ ส่วนแอดมินนะครับเกมนี้ต้องบอกว่า คือเป็นเกมที่ หนักนะครับเริ่มต้นก็หนักเลยในเดือนตุลาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นเกมที่หนักแต่ดูแล้วนะ ความพร้อมของลิเวอร์พูลมีพร้อมมากกว่านะครับแล้วก็ ดูแล้วตอนนี้ ดูแล้วลิเวอร์พูลเป็นระบบนะครับแล้วก็ดูแล้ว ลิเวอร์พูลค่อนข้างมั่นใจนะครับเป็นจ่าฝูงด้วยแต่วันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับแล้วก็ เป็นการพบกันของทีมทีมที่อยู่บนหัวตารางนะครับรูปเกมนะครับผมคิดว่าลิเวอร์พูลของเราเนี่ยจะครอบครองบอล เข้าบุกใส่เชลซีนะครับ แล้วก็ เชลซีเนี่ยจะ พยายามแพ็กเกมรับอย่างแน่นหนานะครับและลิเวอร์พูลเนี่ยจะใช้ความเร็วของผู้เล่นแนวรุกนะครับ แล้วก็ใช้บอลทะลุทะลวงนะครับ เล่นงานเกมรับของเชลซีนะครับ ซึ่งน่าสนใจนะครับเกมนี้ ตัวหลักของ ทั้งสองทีมนะครับไม่ได้ลงเล่น ลิเวอร์พูลของเราขาดอลิซงเบเกอร์นะครับ ส่วนทางฝั่งเชลซีเนี่ยขาดหนักกว่านะครับนั่นก็คือ คูคูเรยาและก็โฟฟาน่านะครับซึ่ง ติดโทษแบนก็เป็นตรงกองหลังเลยนะครับกองหลังตัวหลักที่เชลซีขาดไปนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็ขาดประตูที่ที่เป็นมือหนึ่งนะฮะนี่แหละน่าสนใจนะครับอาจจะมี ความผิดพลาดเล็กน้อยให้เห็นเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ผมก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลยังดูมีภาษีดีกว่านะครับจากการที่เล่นในบ้านนะครับซึ่งก็ฟอร์มมันยอดเยี่ยมด้วยช่วงช่วงนี้นะฮะแล้วก็ ประกอบกับเกมบุกเนี่ย ดูแล้วนะฮะ มีความหลากหลายนะครับแล้วก็ เกมรับมีความเหนียวแน่น แต่ก็ยังเป็นห่วงในเรื่องของเกมรับ ที่ทางฝั่งเชลซีเนี่ยปีนี้เกมรับก็โหดเอ้ยเกมลุกก็โหดเหมือนกันนะครับลุกมาแต่ละทีโดยเฉพาะโคพาเมอร์ฉะนั้นแล้วนะครับ ผมคิดว่าถ้าหาก ลิเวอร์พูลเนี่ยจัดการโคพาเมอร์ได้เนี่ยนะครับผมว่า จะลดความน่ากลัวของเชลซีลงไปได้เยอะเลยนะครับส่วนไอ้เจดันชันโช ทางด้านซ้ายแจ็คสันเนี่ยผมไม่กลัวหรอกผมว่า ฟันไดกับโกนาเต้เอาอยู่นะครับไอ้โคพาเมอร์เนี่ยมันโหดเหลือเกินนะครับผมดูช่วงนี้นะฮะ คือ ยิงเป็นเข้ามันยิงคมนะฮะเอาเอาเป็นว่าต้อง ฝากไว้เลยนะฮะไอ้โคพาเมอร์นี่ปิดตายเลยให้กราฟินแบงเนี่ยจับตาดูให้ดีเลยนะฮะฉะนั้นตรงนี้นะก็ มาลุ้นในเรื่องของการเล่นเกมรุกนะฮะว่าจะมีอาการเหนื่อยล้าไหมหลังจากที่ดีอาร์ตเนี่ยไปเล่นกับทีมชาติโคลอมเบียมาโชต้าด้วยนะฮะ ตรงนี้ผมมองว่า ต่างฝ่ายต่างจะ ฉกฉวยโอกาส แลกหมัดกันนะครับเกมนี้อาจจะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่มีประตูเยอะนะฮะ แต่ดูแล้วมันน่าจะแลกหมัดกันสนุกตื่นเต้นแล้วใจจะเป็นแมตช์ที่แฟนบอลค่อนข้างที่จะ คุ้มเลยนะฮะในเกมนี้ โอกาสเสมอก็มีสูงนะฮะแต่เสมอแบบมีสกอร์แต่ด้วยที่ผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ต้องเชียร์ทีมลิเวอร์พูลอยู่แล้วนะครับผมคิดว่ายังไงซะลิเวอร์พูลน่าจะเอาชนะเชลซีไปได้แบบฉิวเฉียดนะครับความคิดเห็นของผมนะฮะ เอาสองประตูต่อหนึ่งแล้วกันนะครับเกมนี้ ยิงกัน ต้องมีประตูแน่นอนแหละแป๊บเป็นทีมที่เล่นเกมรุกด้วยกันทั้งสองทีมนะฮะผมคิดว่าลิเวอร์พูลของเราชนะ สองหนึ่ง นะฮะแต่โอกาสเสมอก็มีสูงนะครับแต่ยังไงแล้วแต่นะครับผมว่า เชลซีมีปัญหามากกว่านะครับตัวผู้เล่นหลักๆที่ขาดไปก็เป็นแนวรับด้วยนะฮะคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะ เฉือนชนะไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งสำหรับแอดมินนะครับ อ่าซึ่งก็ดูแล้วนะครับเป็นอีกแมตช์ที่ค่อนข้างที่จะ อ่ายากเหมือนกันนะครับแต่มันก็ยากทุกเกมหลังจากนี้ต่อไปนะครับเพราะเรามีโปรแกรมโหดรออยู่นะครับยังไงก็ ร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับแล้วลุ้นไปด้วยกันกับ ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับแอดมินให้ลิเวอร์พูลชนะ สองหนึ่ง แล้วแฟนๆแล้วครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรพิมพ์มาบอกกันหน่อยข้างล่างคลิปนี้นะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ